เรื่องราวของเด็กน้อยทั้งเจ็ด จากบททดสอบแห่งความศรัทธาที่มั่นคง จนเรื่องราวของพวกเขาได้ถูกระบุไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานให้เป็นทางนำของมนุษย์ทุกคน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ทาง BeritaMuslim ขอนำเสนอเรื่องของเด็กน้อยทั้งเจ็ดที่หลับไหลในถ้ำเป็นเวลานานถึง สามร้อยเก้า ปี โดยเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในเมืองเอฟิซุส คริสตศักราช สองร้อยห้าสิบ โดยมีกษัตริย์เดซิอุสเป็นผู้ปกครองเมืองแห่งนี้ ในสมัยนั้นผู้คนของเมืองแห่งนี้เคารพสักการะบูชาเทวรูปที่มีนามว่าไดอาน่า แต่มีกลุ่มเด็กหนุ่มที่ไม่เห็นด้วยและไม่ยอมเปลี่ยนความเชื่อไปเคารพสักการะสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนเรื่องราวเหล่านี้ทราบไปถึงหูของกษัตริย์เดซิอุส เมื่อกษัตริย์ทราบถึงเรื่องราวดังกล่าว เขาจึงมีความโกรธกริ้วเป็นอย่างมาก จึงรับสั่งให้ทหารไปตามตัวเด็กเหล่านี้มาสอบสวน และข่มขู่ให้เด็กเลิกนับถือศาสนาอิสลาม แต่ด้วยความศรัทธาของเด็กกลุ่มนี้ เขาจึงยืนหยัดอย่างแน่วแน่ ว่าจะไม่เปลี่ยนศาสนา ไปเคารพสักการะรูปปั้น อย่างที่คนอื่นเขาทำอย่างเด็ดขาด พร้อมยืนยันอย่างมุ่งมั่นว่าพระเจ้ามีแค่องค์เดียว ไม่ใช่รูปปั้นที่คนทั่วไปกราบไหว้บูชากัน เมื่อกษัตริย์ได้ยินเช่นนั้น ก็ยิ่งเพิ่มความโกรธกริ้วเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่เป็นเด็กและยังเป็นเยาวชนอยู่ จึงให้โอกาสให้เด็กกลุ่มนี้กลับไปคิดทบทวนใหม่ เป็นเวลาสามวัน หากครบกำหนดแล้วยังไม่ยอมเปลี่ยนอีก เด็กกลุ่มนี้ก็จะถูกประหาร เมื่อกษัตริย์รับสั่งเช่นนั้น เด็กกลุ่มนี้ก็ฉวยโอกาสหลบหนีออกจากเมือง ไปอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง บนภูเขาสูงใหญ่ที่มีชื่อว่าถ้ำฮีโร่ โดยมีสุนัขตัวหนึ่งติดตามเขาไปด้วย และพวกเขาพยายามไล่ไม่ให้สุนัขตัวนี้ตาม แต่มันก็ไม่ยอมหนีไปไหน นอกจากจะนอนเฝ้าอยู่ที่ปากถ้ำ ด้วยความเหนื่อยล้าที่พยายามหลบหนีจากกษัตริย์จอมโหดเหี้ยม พวกเขาก็นอนหลับพักผ่อนเพื่อเอาแรง แต่การนอนหลับครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ เพราะพวกเขานอนหลับยาวนานถึง สามร้อยเก้า ปี แต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปถึง สามร้อยเก้า ปี เด็กกลุ่มนี้ก็ตื่นขึ้นมาในสภาพร่างกายที่ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ สภาพแวดล้อมที่รายล้อมตัวพวกเขา ซึ่งในตอนแรกเด็กหนุ่มกลุ่มนี้ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะพวกเขารู้สึกเหมือนนอนแค่แป๊บเดียว หลังจากตื่นขึ้นมาก็เริ่มรู้สึกหิว จึงวานให้เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ออกไปซื้ออาหารที่ตลาด แต่เมื่อถึงตลาดเขาก็เห็นว่าทุกๆอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ทั้งบรรยากาศในตลาด หรือแม้กระทั่งเงินที่พวกเขานำมาเพื่อที่จะซื้ออาหาร ก็ไม่สามารถใช้จ่ายได้ เพราะเงินที่ใช้นั้นเป็นเหรียญโบราณที่เก่าแก่มากๆ พ่อค้าไม่ยอมรับเงิน เพราะมันไม่มีค่าอะไรในช่วงเวลานั้นแล้ว เด็กหนุ่มคนนี้ก็เริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกอย่างถึงเปลี่ยนไป แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม เขาจึงถามพ่อค้าและพูดคุยกับพ่อค้าอยู่สักพัก หลังจากนั้น เขาก็เล่าเรื่องราวที่พวกเขาประสบทั้งหมดให้พ่อค้าฟัง เมื่อพ่อค้าได้ยินก็ถึงกับอึ้ง เพราะเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก แต่หลังจากนั้นไม่นานกษัตริย์ทีโอโดซิอุส ก็ทราบถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มทั้งเจ็ด ท่านก็เลยพาชาวเมืองตามไปพิสูจน์ความจริง เมื่อพิสูจน์เสร็จสิ้นแล้ว ผลปรากฏว่าสิ่งที่เด็กหนุ่มเล่านั้นเป็นความจริง ท่านก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้คือสัญญาณที่สามารถพิสูจน์ได้ถึงการฟื้นคืนชีพหลังความตาย ที่ประชาชนถกเถียงกันอยู่ เมื่อทุกอย่างคลี่คลายเสร็จสิ้นแล้ว เด็กหนุ่มทั้งเจ็ดก็ขอกลับเข้าไปในถ้ำอีกครั้ง แต่การกลับไปในครั้งนี้ไม่เหมือนในตอนแรกอีกแล้ว เพราะพวกเขาได้หลับไหลไปตลอดกาล เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในยุคสมัยก่อนที่ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะประสูติห้าร้อยปี ในอัลกุรอานนั้นได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ในซูเราะห์อัลกาฟี อายะห์ที่สิบถึงอายะห์ที่ยี่สิบหก โดยในอัลกุรอานอายะห์ที่สิบแปดจะเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าชาวถ้ำ ซึ่งในอายะห์ที่สิบแปดมีความว่า และเจ้าคิดว่าพวกเขาตื่น ทั้งๆที่พวกเขาหลับ และเราพลิกพวกเขาไปทางขวาและทางซ้าย และสุนัขของพวกเขาเหยียดขาหน้าทั้งสองของมันไปทางปากถ้ำ พวกเจ้าจ้องมองพวกเขา แน่นอน เจ้าจะหันหลังเตลิดหนีพวกเขา และเจ้าจะเต็มไปด้วยความตกใจเพราะพวกเขา นำเสนอโดย Berita Muslim